หนี้เยอะอย่ากลัว ท่องเลยคืนนี้ ท่องสวดสั้นๆ ได้ผลเกินคาด พระคาถาเงินล้าน สวดมากได้เห็นผลเร็ว ท่องเลยคืนนี้ ท่องสวดสั้นๆ ได้ผลดีเกินคาด พระคาถาเงินล้าน สวดทองช่วยเรียกทรัพย์ ปลดหนี้ได้เร็ว โชคลาภเงินทอง ไหลมาเทมา เงินทองไม่ขัดสน เหลือกินเหลือเก็บ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่อง ท่องเลยคืนนี้ เรียกทรัพย์ หยิบจับอะไร เป็นเงิน เป็นทอง ไม่ขัดสน เหลือกิน เหลือใช้ สวดทองเรียกทรัพย์ มาปลดหนี้ได้เร็ว สวดสั้นๆ เรียกทรัพย์มา หยิบจับอะไรก็เป็นเงิน เป็นทอง โชคลาภ เงินทอง ไหลมาเทมา ไม่ขัดสน เหลือกิน เหลือใช้ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ ไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจแบบใด คาถานี้ได้รับการแนะนำต่อๆกัน ได้ล่ำลือด้วยอานุภาพปาฏิหาริย์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ไม่ว่าจะสวด 9 จบ 30 จบ หรือ 108 จบ ก็ตาม หากตั้งใจสวดและปฏิบัติตนอย่างถูกวิธี ซึ่งหลายๆคนที่นำไปปฏิบัติก็ล้วนแล้วแต่พบเจอกับประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ทั้งสิ้น เช่นมีโชคลาภไหลมาเทมา สวดและปลดหนี้ได้เร็ว อุปสรรคทางการเงินที่ไม่น่าจะผ่านได้ ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และหากนำไปสวดภาวนาจนเป็นสมาธิระดับฌานแล้ว ก็ยิ่งบังเกิดผลเร็ว และมากมาย เพิ่มทวีคูณเลยทีเดียว ดังเช่นประสบการณ์ตรงของผู้สวดพระคาถานี้เป็นประจำ ที่จะนำให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน โดยหญิงผู้นี้เธอได้เล่าไว้ดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเปิดร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่น โดยออกแบบและให้โรงงานตัดเย็บให้ ตอนแรกที่สวดพระคาถาเงินล้าน ดิฉันไม่คิดอะไรเลย ก็คิดว่าจะลองสวดดู ไม่น่าจะเสียหาย สวดเพื่อเจริญสติ สวดไม่ได้ก็เปิด YouTube ฟัง แล้วก็สวดตาม สวดทุกวัน มากบ้าง น้อยบ้าง วันไหนไม่ได้สวดก็เปิดฟัง ถึงทุกวันนี้ สวดได้ด้วยตนเอง และจากที่ได้สวด จากสวดได้ 1 เดือน ก็ปรากฏว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้น อย่างที่ดิฉันไม่รู้ตัว เช่นมีลูกค้ามาชอบเสื้อผ้าที่เราออกแบบ ซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำ และแนะนำลูกค้าคนอื่นๆมาที่ร้าน ทำให้มีลูกค้าเข้าร้านตลอด มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน และล่าสุดนี้ คือตื่นเช้ามาก็รับเงินวันละ 3,000 บาท ตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านเลย คือลูกค้าจะโทรมาจองเสื้อผ้าไว้ แล้วมารับตอนเปิดร้าน จากที่เมื่อก่อนต้องเหนื่อยยากลำบากกว่าจะขายของได้แต่ละชิ้นจะทำอะไรก็ต้องขอเงินกู้ และการออกแบบเสื้อผ้าจากที่ไม่เคยมี จากที่เคยออกแบบแล้วไม่สวยก็กลับมีไอเดียในหัวค่อยๆลอยมาเรื่อยๆ มาเอง มาเรื่อยๆ แบบถูกใจลูกค้า เสื้อผ้าก็ขายดี มีออเดอร์เข้ามาเยอะมาก จนผลิตแทบไม่ทัน แถมเดือนหน้าจะได้เปอร์เซ็นต์จากการเป็นนายหน้าขายที่ดินที่ไม่เคยคิดที่จะขายได้ แต่แนะนำเพื่อนเข้ามาดูที่ดินข้างๆที่เจ้าของเสนอขาย กลับถูกใจและตกลงซื้อขายทันที เปรียบเสมือนชีวิตพบทางสว่าง พบเจอแต่สิ่งดีๆ แบบไม่คาดคิดมาก่อน ส่วนเรื่องเงินงอก ดิฉันการันตีว่าเงินงอกจริงค่ะ แต่ก็ห้ามอวด หลังจากที่ดิฉันสวดแล้ว ชีวิตก็ดีขึ้น ดิฉันได้แนะนำเพื่อนให้ไปลองทำดู ก็มีคนออเดอร์สินค้าของเพื่อนเยอะมากขึ้นเช่นกัน โดยส่วนตัวเชื่อว่าเป็นเพราะคาถาเงินล้านทำให้อยากได้อะไรก็ได้มาโดยง่าย และบางคนที่ยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลืออะไรๆกับเราแน่นอน ตอนนี้ก็กลับให้การสนับสนุนแล้ว และคอยฟังไอเดียของเรามาพัฒนาต่อไปได้ยังไง เสนอทุนในการขยายร้าน แถมมีลาภลอย ถูกหวยไปบ่อย จากที่ตอนแรกตั้งใจว่าจะสวดและฟังไปเพื่อพุทธานุสติ แต่ตอนนี้คือได้ผลดีเกินคาด ทุกอย่างดีขึ้นมาก จากหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หนี้สินรุงรัง ดิฉันก็ขอแนะนำนะคะ ให้ลองสวดดู ที่สำคัญอย่าลืมรักษาศีลห้าให้ครบ ไม่ยุยงยินดีคนอื่นผิดศีล และอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องราวของชายคนหนึ่งได้เล่าว่า โดยปกติแล้วก่อนหน้านี้ผมจะเป็นคนที่ใช้เงินเติบมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าหากเพื่อนชวนไปเที่ยว กินเหล้า ผมก็มักจะเป็นเจ้ามือทุกงวด อีกอย่างก็คือผมบ้าหวยมากครับ เล่นหวยงวดละเป็นหมื่น แต่หลังจากที่ท่องคาถาเงินล้านและปฏิบัติกรรมฐาน ผมก็เลิกเล่นเด็ดขาดเลยครับ เรื่องพวกนี้มันไม่มีในสมองในความคิดเลย ไม่มีความอยากเลย แถมเหมือนตัวเองจะทำอะไรก็ละเอียดละออขึ้น ขยันขึ้น ทำงานเป็นขั้นเป็นตอน และเป็นระเบียบขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเหมือนกันครับ ช่วงน้ำท่วมปีที่แล้วที่ผ่านมา เศรษฐกิจแย่ ของก็ขายไม่ได้ เนื่องจากคนซื้อไม่มี ผมเอาเงินเก่ามาผลาญจนหมด แถมยังเป็นหนี้อีกบ้านเบอะ ไอ้ผมก็เข้าตาจนแล้วนี่ครับ ตอนนี้ติดหนี้อยู่หลายแสน ทุกข์หนัก หาที่ระบายก็ไปกินเหล้า ไปเที่ยว แต่จะด้วยความโชคดีของผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือผมไปเจอเว็บธรรมะที่มีธรรมะของหลวงพ่อ ผมจึงโหลด MP3 เสียงธรรมะของหลวงพ่อมาฟัง ฟังไปฟังมาก็รู้สึกสะดุดอยู่ช่วงหนึ่งว่า ถ้าหากใครภาวนาคาถาเงินล้านจนเป็นฌาน ท่านบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองจะไม่ขัดสน จะเหลือกินเหลือใช้ ผมก็ลองมาทุกวิธีแล้ว ผมจึงตัดสินใจ ท่องพระคาถานี้ก่อนนอน ท่องพระคาถาเงินล้านนี้ก่อนนอนทุกวันครับ วันละ9จบไม่ขาดเลยสักวัน ทั้งเช้าและเย็น แม้วันไหนจะเหนื่อยแสนเหนื่อย เหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เพราะอยากพิสูจน์คำพูดของหลวงพ่อว่าจริงแท้แค่ไหน พอสวดได้สักระยะหนึ่ง ผมก็ทั้งสวด ทั้งนั่งภาวนา เดินภาวนา ทำต่อเนื่องไปเกือบ2 เดือน ในช่วงที่ทำกรรมฐานนี้เอง จิตไม่มีความอยากไปเที่ยว ไม่อยากกินเหล้า แต่ก็ยังขายของ ส่งของให้กับลูกค้า ปกติก่อนหน้านั้น ลูกค้าจะน้อยมาก แต่แปลกมากครับ ผมภาวนาไปสัก 15 วัน ก็เห็นเริ่มมีออเดอร์ สั่งของเข้ามาเยอะ จนผมทำไม่ทัน ต้องรับลูกน้องมาช่วยเพิ่ม เพียงเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง ผมก็ปลดหนี้เก่าได้ที่ค้างไว้เกือบหมด น่าอัศจรรย์ใจมากครับ แต่เรื่องอัศจรรย์กว่านั้นคือ โดยปกติแล้วช่วงหลังๆ ผมจะละเอียดละออกับเรื่องเงินเป็นพิเศษ ฉะนั้นหลังขายของเสร็จ ผมจะนับเงินก่อนจะเข้าเซฟ นับเงินก่อนเก็บทุกครั้ง ซึ่งผมจะนับแบบละเอียดจริงๆ คือนับ2 รอบ หลังจากนั้นก็จะนับก่อนจะเข้าธนาคารอีกรอบ หรือก่อนจะใช้อย่างอื่นอีกรอบ มีวันหนึ่งครับ โดยผมนับเงินเสร็จ ผมก็จะแยกเป็นแบงค์พัน แบงค์500 ไว้ต่างหาก และแบงค์ย่อยๆต่างๆ ผมก็จะนับเป็นปึกๆ ปึกละ100 หลังจากนั้นผมจะไปอาบน้ำ สวดมนต์ ทำสมาธิ และนอนทำสมาธิจนหลับไป ตอนเช้าผมก็มาเปิดเซฟเพื่อจะนับเงิน ก่อนนำเงินไปเข้าธนาคาร หรือก่อนนำเงินไปใช้จ่าย ค่าลูกน้องอะไรสักอย่าง พอนับเงินปึกแรกก็แปลกใจ เอ๊ะ ทำไม แบงค์พันมันเกินมาปึกล่ะ คิดในใจ ผมก็เลยนับใหม่ อีก2 รอบ เป็นไปได้ไง ยอดมันเกิน มาตั้ง 7,000 เกินมาปึกละ2 ใบบ้าง ปึกละ1 ใบบ้าง ก็เรานับ2รอบก่อนนอน แถมจดยอดทำบัญชีไว้แล้ว เงินมันออกดอกได้หรือไง นี่ก็อัศจรรย์แท้ จะบอกว่าเรานับผิดก็ไม่น่าจะใช่ เพราะถ้านับผิดทำไมมันผิดเยอะจริง ผมแปลกใจ อัศจรรย์ใจยิ่งนัก แถมงงเป็นไก่ตาแตก จู่ๆเงินก็โผล่มาได้ ตั้ง 7,000 ทำให้ผมหวนกลับไปทบทวนคำพูดของหลวงพ่อที่เคยบอกมันเป็นจริงทุกประการ ดังที่ท่านบอก ตลอดช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆที่ผมทำทาน รักษาศีล และทำสมาธิภาวนาก็เกือบ2เดือน ชีวิตผมดีขึ้นทันตา เพราะธรรมะของหลวงพ่อจริงๆ ผมเลิกอบายมุขทุกอย่าง ผู้คนรอบข้างมองผมดีขึ้น ผมปลดหนี้ได้ แถมยังเหลือกินเหลือใช้ตามอัตภาพ ก็ด้วยอานุภาพของพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ คาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง สอนให้ลูกศิษย์สวดเพื่อความคล่องตัวทางการเงิน ซึ่งเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อได้รับมาจากสมเด็จองค์ประถมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 หรือได้รับผ่านการทำกรรมฐานทีละส่วนจนกระทั่งผ่านไป 4 ปีจึงครบโบสถ์ แต่ในขณะนั้นยังไม่ได้รับอนุญาตให้แจกจ่ายเป็นสาธารณะจนกระทั่งในวันที่ 31 ธันวาคม 2527 สมเด็จองค์ประถมจึงทรงอนุญาตให้แจกจ่ายพระคาถานี้เพื่อช่วยลูกหลานทั้งหลายที่ต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ในปี 2532 จึงได้เผยแพร่แจกจ่ายต่อๆกัน และประสบกับผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ของพระคาถาเงินล้านมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ พระคาถาเงินล้าน โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยบทสวดพระคาถาเงินล้านว่าตามดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปัจจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปารายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธะมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สำหรับเคล็ดลับวิธีการสวดคาถาเงินล้านเพื่อให้ได้ผลทวีคูณนั้น ครูบาอาจารย์ท่านว่าสิ่งที่ต้องคำนึงและปฏิบัติตนให้ได้ก็คือ ข้อ 1 ควรมีความเพียรและสัจจะโดยสวดเป็นประจำทุกวันตามจำนวนจบที่ตั้งใจไว้ เช่นตั้งใจจะสวดอย่างน้อย3จบ เราก็ควรตั้งใจสวดให้ได้อย่างน้อย3จบทุกวัน หรือต้องไม่น้อยกว่านั้น อย่างที่ตั้งใจก่อนหน้า แต่เราก็สามารถสวดมากกว่า3จบได้ ในวันที่เรามีกำลังพอที่จะสวดได้ เมื่อเรามีสัจจะก็ย่อมส่งผลในเรื่องบารมี สั่งสมเพิ่มพูนทำให้สำลิดผลเร็วยิ่งขึ้น ยิ่งสวดมากก็ยิ่งเห็นผลมากขึ้นค่ะ ข้อ 2 ควรรักษาศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่ห้ามการลักทรัพย์ ลักขโมย ไม่ควรละเมิดโดยเด็ดขาด ข้อ 3 ควรสวดควบคู่ไปกับการทำบุญ ทำทาน วิธีนี้จะขอแนะนำง่ายๆก็คือการใส่บาตรทุกวันค่ะ ซึ่งก่อนการใส่บาตรให้ว่าพระคาถาเงินล้านก่อน แล้วจึงนำอาหารนั้นใส่บาตร มันทำเป็นประจำ จะช่วยโชคลาภบังเกิดเร็วไวขึ้นค่ะ ข้อ 4 หากไม่สะดวกตักบาตร เราก็สามารถนำเงินหยอดใส่กระปุกทุกวันแทนก็ได้ค่ะ เมื่อได้จำนวนพอสมควร หรือมีโอกาสเหมาะก็นำไปทำบุญเป็นค่าภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์ได้ค่ะ ข้อ 5 ควรสวดด้วยจิตที่ศรัทธา สงบ สบาย เป็นสมาธิ บทสวดนี้จึงมีอานุภาพ ไม่ใช่การสวดด้วยจิตใจที่เร่งร้อน อยากจะเห็นผลไวๆ เพราะยิ่งใจฟุ้งซ่าน ก็ยิ่งเห็นผลช้า ข้อ 6 เมื่อได้ผลสำเร็จดีแล้ว ก็ไม่ควรนำไปเล่าโอ้อวดผู้อื่น เพราะอาจจะทำให้โชคลาภหดตัว หรือขาดช่วงได้ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ